เมื่อไหร่จะได้ประกันตัวเป็นวันที่แบบว่าเขาทุกข์ที่สุดในโลกมันเหมือนจะบ้าเลยอะ
เจ็บปวดอย่างแสนสาหัสแต่ทำได้เพียงเก็บไว้ในใจ เมื่อนักร้องชื่อดังอย่างใบเตยอาสยาม จากที่เคยใช้ชีวิตหรูหราหมาเห่า ใช้ของแบรนด์เนมแบบ luxury สุดๆ ชีวิตต้องพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือต้องนอนคุก แต่ใครจะรู้ว่าชีวิตในคุกของใบเตยนั้น ทุกข์ทรมานจนจะเป็นบ้าอยู่แล้ว
หากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดีเจแมนและใบเตยได้เข้าพบอัยการเพื่อฟังคำฟ้องตามนัด ซึ่งก่อนหน้านี้อัยการได้แจ้งความ สาม ข้อหาในคดีแชร์ลูกโซ่ forex-3d คือร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ฐานนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ โดยหลังจากที่ดีเจแมนและใบเตยได้ฟังคำสั่งฟ้องตามนัด และทางศาลมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวดีเจแมนและใบเตย ส่งตัวทั้งคู่เข้าเรือนจำสูญสิ้นอิสรภาพทันทีจนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกมีนัดตรวจพยานหลักฐานในคดีพนักงานอัยการคดีพิเศษ ยื่นฟ้องดีเจแมนและใบเตยใน สาม ข้อหาก่อนหน้านี้ ในห้องพิจารณาคดีโดยดีเจแมนมีร่างกายที่ซูบผอมผิวคล้ำขึ้น แถมสีหน้าแววตาดูมีความกังวลมากส่วนใบเตยได้ตัดผมสั้นเท่าติ่งหู ซูบผอมและผิวคล้ำขึ้นเช่นเดียวกัน แถมใบเตยยังร้องไห้ตั้งแต่เดินเข้ามาภายในห้องพิจารณาคดี โดยดีเจแมนได้โอบกอดปลอบใจภรรยา แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าชีวิตของใบเตยและดีเจแมนที่อยู่ในคุกเป็นยังไงบ้างล่าสุดติ๋มทีวีพูซึ่งเป็นคนสนิทคนที่รู้จักใบเตย ดีเจแมนและแม่ป๋องแม่ของดีเจแมนออกมาเล่าเรื่องราวชีวิตของใบเตยที่อยู่ในคุก ทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสมากจนจะเป็นบ้าแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังติ๋มทีวีพูเล่าชีวิตของใบเตยที่อยู่ในคุกด้วยน้ำเสียงสั่นเครือกันค่ะ
เมื่อไหร่จะได้ประกันตัวเมื่อไหร่จะได้ออกไป ก็บอกว่าเนี่ยครั้งนี้เขาออกมาที่ศาลเขาก็จะต้องไปถูกกักตัวอีกสิบวันการกักตัวก็คือไม่ได้ไปเจอกับอ้อยนะคะอ้อยแม่ของพิงกี้ถ้าเขาได้เจอกับแม่พิงกี้เขาจะดีขึ้นเพราะว่าเขารู้จักกับแม่พิงกี้นะคะเขาก็เหมือนกับอุ่นใจมีผู้ใหญ่คนหนึ่งที่คอยปลอบประโลมเขาคอยกอดเขา นะคะคอยที่จะลูบศีรษะเขาแต่ว่า เออเวลาที่ออกมาศาลทุกครั้งมันเป็นระเบียบนะคะว่าเวลาออกมาจากศาลเนี่ยเวลากลับเข้าไปที่ราชทัณฑ์เนี่ยสิบวันเขาจะถูกกักตัวเรื่องโควิดจนว่าปลอดเชื้อถึงจะปล่อยให้ไปอยู่รวมกับคนอื่น นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิบวันน่ะจะเป็นวันที่แบบว่าเขาทุกข์ที่สุดในโลกเขาบอกเนี่ยเขาเคยถูกออกมาอย่างเงี้ยเวลาที่จะต้องมาขึ้นศาลนะคะแล้วเขากลับออกไปเขาก็บอกว่าทุกข์มากเขาเล่าให้ฟังว่าทุกข์มากว่า มันเหมือนจะบ้าเลยอะค่ะว่านั่งคนเดียวก็บอกว่าต้องสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วจะไม่บ้ามันจะดีขึ้นเอง
แถมติ๋มทีวีพูยังเล่าความเจ็บปวดของคนเป็นแม่ แม่ปองแม่ของดีเจแมนทุกข์ทรมานที่ลูกชายต้องติดคุก โดยดีเจแมนได้แต่โทษตัวเองกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ป๋องเขาก็คงทุกข์อย่างที่สุดนะคะ ว่าลูกที่เป็นดังดวงใจเขา ต้องไปอยู่ในคุก แล้วก็ เขาเป็นคนที่รักแม่มากนะคะก็ทำงานมาก็ปลูกบ้านให้แม่แม่ก็ภูมิใจในตัวเขามากแต่วันหนึ่งเขา ทำล้ม ล้มความฝัน ล้ม ภาพดีๆทั้งหมดของของครอบครัวเขาทั้งหมดเพราะตัวเขาคนเดียวนะคะ ก็เขาก็โทษตัวเองมากเขาว่าเขาเข้าไปใกล้ชิดกับพี่รักเขาก็ไม่รู้นึกว่าพี่รักเป็นคนเก่งนึกว่าพี่รักเป็นคนรวยรวยจนกระทั่งใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยได้แล้วก็มาเผื่อแผ่ให้กับเขา
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter อินสตาแกรม YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ